นอกจากนี้ครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะให้กำลังใจประชาชนในศูนย์อพยพพร้อมกับพูดคุยชื่นชมพลังนักศึกษาที่เป็นแกนนำหลักในการดูแลผู้อพยพอย่างเป็นระบบทางด้านอาหารที่พักการแพทย์จากนั้นนะครับก็ได้มีการมอบเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีผู้ป่วยในจำนวน 9 ราย และก็ผู้ป่วยนอกกว่า 300 คนต่อวันทั้งนี้ทางคณะนะครับก็ได้มีการร่วมในการประชุมหารือกับคณะจิตวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการช่วยเหลือทั้งระยะเร่งด่วนและก็ระยะฟื้นฟูโดยมีการเน้นเรื่องของการเยียวยาทางสภาพจิตใจและการฟื้นฟูตัวของชุมชนหลังจากที่น้ำลดอย่างเป็นระบบพร้อมกับกล่าวให้กำลังใจประชาชนชาวจังหวัดสงขลาให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและก็ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับ